สวัสดีครับ พบกับผมในรายการ GTD Radical นะครับ กับแมปที่กับเกมที่ชื่อว่า Minecraft นะครับ อีกรอบหนึ่ง <laughs> วันนี้เรามาอยู่กับแมปอะไรครับคุณก้อง เงียบ เอ้า เงียบ
อะไร
แมปชื่ออะไร
Escape the Puzzles
โอเค เขาให้เรามาทำอะไรเอ่ยแบบนี้
หนีออกจากเขาวงกต
อ๋อ
เขาบอกว่าเล่นในโหมดที่ไม่มีมอนปกติเอ้ยไม่มีมอนอะ
แล้วตั้งหรือยัง
แล้วก็เพชรคือตั้งแล้วเพชรคือคะแนนนะฮะไปเลย
ตั้งยัง โอเค
เจเจ
เย้ โอเค
ไม่ตาย
อะไรเนี่ยเช็คเพาะเร่เหรอฮะ
อะไร Ole put the lever
เอาของ เล่นไปก่อนครับ
you die on stage 4อ๋อ
ฮะ
คือ stage ที่4อ่ะมันจะเป็น checkpoint มาเชื่อมจากตรงนี้
อ๋อ
นี่อะไร
เหมือนว่าจะนี่ไงให้อ๋อให้โยนไปโยนเข้าไปโหเยอะเยอะไปไหม
อ๋อและ เปิดละ
โอเคลุยเย่
เอ้ยอะไร that way not hard เขาบอกไม่ยากเฮ้ยเก็บของเพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน
ไหน
เก็บเพชรเฉยๆไม่ต้องเก็บไปเลย
เก็บด้วย เก็บด้วยเก็บหิมะ โอเคเอาละ
ไปเลยครับเจ๊
เย้ตักเอ้ยตัก
มีทางให้ยืนไม่หรอกโอเคโอเค
โอเคไปทางนั้นมีอะไรครับตากล้องขอนำก่อนไม่ได้เล่นซะนานลืมการเล่นไปหมดแล้ว
ตากล้องเป็นไรฮะตายไหมฮะ
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำน้ำ
โยนเพชรไปหมดแล้ว
สอง
โยนเพชรไปหมดแล้ว
ห้าเมตรใช่ปะ
ฮะ
5 เมตรใช่ปะ
อืมฮะ
โอเคครับโอ้ย
ก่อนตายโยนเพชรไว้
โอเคได้มาอีก3ครับเมตรโอเค
โอ้ยร้อน
เฮ้ยนี่เราได้รถรางมาแล้วเยี่ยมอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งขออ่านหน่อย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย อย่าเพิ่งตังเอาเพชรใส่กล่องเดี๋ยวนี้
ให้ใส่กล่องเหรอ
เหมือนมันจะหลอกว่า
ใส่แล้ว
มันบอกว่าเลเวอร์เนี้ยเพื่ออยู่เลเวอร์เนี้ยเพื่อตายตอนนั้นเพื่อตายแน่กูว่าแหละ <laughs> ชอบหลอกเอาเพชรมา
เอ้าไม่อยู่ในทอง
ดึงเพชรมาดึงเพชรมาชอบหลอกไอ้เนี่ยตลอดอะ
งั้นลองกดไหม
อย่าแป๊บหนึ่งใส่เพชรก่อน
อันเนี้ย checkpoint เปิด
ไปเลย
checkpoint ก่อนครับโอเคเพื่อความปลอดภัยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
Put the lever เขา บอกให้ไปคนละทาง
เยี่ยม
เอามีไม่บอกเอารถรางไปแล้วอ่ะ
เอา
มีอันหนึ่งอะไปคันหนึ่งไป
เอ้ยโอเค
ไหนอะไม่เห็นมีของเลย
ครับ ตามเป็นดีๆเราใส่
ไม่เห็นมีเพชรเลยไหน
เอาเพชรอยู่ในตัวโอเคใส่
โอเคครับเขาบอกให้เลือกทางนะฮะ ว่าทางไหนจะรอดทางไหนจะตาย
ซ้ายดีขวาร้ายผมชอบทางร้าย
ขวาร้ายฮะผมชอบไปเลย
เอา งั้นผมไปกลางแล้วกันครับไปเลยเย้
เย่กูรอด
เย้อ่ะ
<laughs> รอดแล้วฮะ
ลงละวะ
เข้าประตู checkpoint มาเลย
เอ้ย
คุณตังไม่นะคุณตังไปแล้ว
เกิดเริ่มต้นไม่ข้ามไม่ตาย
คุณตังเขาไปแล้วฮะ
checkpoint checkpoint ไปไหนเอ่ย อะไรอะ you have none ไปได้ โอเค
นี่ฮะทางนี้เลยฮะทางที่ถูกต้อง
<laughs> บอกแล้วไป
โอ้เป็นไงขวาร้ายโอ้โหตลอด ร้ายอะตลอดอะไรอะไรอะ The next stage with your peer if your pie cake
โอ้โหก็เฮ้ยว่าแต่เอาเพชรออกมาแล้วใช่ปะ
โอเคออกมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเค้กอะอะไรกับเค้ก
150,000
ให้หาเค้กเหรอโอ๊ยอย่าบัง
โอเคคนละข้างนะคนละข้าง
โอ๊ยเพชร เลเวอร์ เปิดเร็ว
<laughs> หมดแล้ว
Put the lever
ใส่ไปเลย ซ้ายดีขวาร้าย
ไม่เป็นไรหรอก อะไรอะ Off the story คืออะไรวะ หอชมวิวเหรอ
อ๋อคนหนึ่ง
อ๋อเขาวงกตตังมาดู
ครับ
ตังมาดู
ผมเป็นคนดูใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
อ๋อง่ายง่ายง่าย ง่ายง่ายง่ายใครจะเป็นคนไปครับ
ผมไป
โอเค ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยเอ้า เฮ้ยหิมะตกเกรียน
คือลงบัคอินไว้พี่ปลาหิมะได้หิมะ
เจ๊ นั่นแหละโอ้โห
นะ
นั่นแหละ นั่นแหละมันมีแค่นั้นเหรอ
แปะสวิตช์ไม่ใช่ละ
อะไรครับนั่นแหละกลับมากลับมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ นั่นแหละสกอง
เอ้ยอะไร
ขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยไม่ใช่ทางนั้น นี่เหรอ
ไม่มี
มากลับมากลับมาขึ้นมานี่ทางนี้ดูเรา ไปเลย นั่นแหละประตู
แล้วให้เลเวอร์มา2 อัน
แล้วผมต้องลงไปใช่ไหม
เฮ้ยมันขาดเลเวอร์อันนึงตัง
ฮะ
มันขาดเลเวอร์อีกอันนึง
อีกอันนึงเหรอ
แถวๆนี้เปล่า
เฮ้ยนี่ไงด้านในนี่นี่นี่มาทางนี้ทางนี้
ไหนวะ
นี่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 กล่องนี้
ลงมาลงมา
โอเค <laughs> ผมหลงพอดีอ่ะ เอ้า โอ้โห
มา
โอ้โหจำทางอือหือ โอเค
เปิดแล้วเนี่ย แต่สวิตช์ผิด เปิดสิ ปากเอา
อะไรเนี่ย checkpoint
ง่าย หนึ่ง
อ๋อ โอเค
เพชรมา41ไปแล้ว Let's go ว้าว
โอ้โหเล่นแซงเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อือหือ ขออภัยด้วยนะครับที่ผมเล่นไม่เก่ง อึ๊บอือหือ โอ้เจ๊คอยไปแล้ว โอ้โห
ทำไม stage 8มืดจัง Make a block ทำบล็อกเหรอ
แน่
คุณตัง <laughs> อ๋อแสงสว่าง เขาบอกให้ทำ
เมื่อไหร่ผมจะไปถึงเนี่ย
ไม่รู้ครับ
โอเค เป็นคำตอบที่ดีมาก ตกอีกโอ้
ลีลา เนี่ยครับเขาให้ทำบล็อกนะฮะทำ1บล็อก
โอ้
ฉะนั้นผมจะเชื่อเขา มาละ1บล็อกให้เคนั้นในบล็อกอะ แหมโอเคโอ้ยติด
อ๋อหนึ่งบล็อก
ทางแปลกๆกลัวว่ะ เดี๋ยวจะต้นท็อต you make when
อุ้ยอย่าง นี้ อ๋อง่ายค่ะวงกต ให้ระวังพื้นไว้ด้วยแล้วกันเผื่อว่าอาจจะมีนั่นก็ได้
แสงสว่าง
โดนหลอกทางแล้ว แต่เขาให้เอาไปเอา redstone torch ใช่ปะ
ไม่รู้ฮะ
เอา ทางนี้ก็ไปได้
โอ้ยเจ๊ตกใจ
เอา redstone torch นะ
ไม่ต้องเอาเขาไม่ให้เอาไว้แสงสว่าง
อ๋อ
มันมองไม่เห็นเราเลยปักเอาตัน
อัน
นั่นแสดงว่าทางที่เรามาถูกแล้วสิ
นี่ทางนี้
ทางไหนวะ
ประตูสอง
กลับไหน
เปิดประตูสอง อะไรเนี่ย
I hope you did my
อีกแล้วเหรอเฮ้ยนี่มันไม่ต้องหลอกผมตาดี
in
ทำไมเหลือ7 เม็ดแล้วเนี่ย
เอาเม็ดมาเอาเพชรมาไม่ใช่เม็ด
เอาไป
ไม่ใช่ เอาขอตัวตัดช่างมัน
เอา เอาไป
หล่น
คุณอย่ารีบครับโอ้โห อย่างนี้เขาต้องมีสเต็ป
โอ้ย นี่ไม่ได้ step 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 นี่คือการ step ของผม step อะหล่นหล่น step fail ไง นี่คือ step step อ้าวเบรก เออหล่น
เอา มี checkpoint ให้ไหมเนี่ยอ้า อยู่ด้านบนอยู่
step เจ้ เป็น step
โอเค
เฮ้ย
ไม่ถึง
มันห่างอ่ะ
มันห่างไปไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนี่หว่า
เอ้า
เอาหล่นทำอะไรตัง
เอ้า
เอาเจ็บไหม
อี
อ๋อกระตุกกระตุก
ไม่ไหวจะเคลียร์ละ
เนี่ยหล่น
อี
ทำไมยากจังอ่ะ
ทำไมทางมันกระโดดยากหรือว่าเราโดดไม่เก่งเองกันแน่เนี่ย
เนี่ย โดดเลย ใส่แล้วต้องไปเป็น step ละ step step อ่ะหล่น
โอ้ย
เอา
โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์ละ ไม่ไหวขึ้นมานี่ ใช้คำสั่ง GM เลย
GM เกมโหมดอุ้ย
ถ้าอีกรอบหนึ่งไม่ขึ้นนะ
จะฆ่าตัง
โอ้
ตัดคลิปดีไหมไม่ดี
โอ้ยอย่างผมไม่ตัดหรอกครับ ถ้าจะทำก็ต้องยอมรับ <laughs> ครับผมใช้ความหวังจากคุณก้องคนเดียว
อะไร
<laughs> ความหวัง
โอ้ไกลจัง
ความหวังอันหนึ่งเดียวเท่านั้นความหวังหนึ่งเดียว ต้องครับ
เบรกเลย
โอ้โห ว่าแต่กฎเขาห้ามทุบบล็อกใช่ปะ
ใช่
ห้าม game mode ใช่ปะ
ใช่ ห้าม
แล้วเขาห้ามไฟไหม
ใช่ ฮะ
ห้ามไฟไหมบินอ่ะ
ห้ามใช้มาทุกชนิดนั่นแหละ ถึงเขาไม่มีบอกแต่ผมก็รู้เพราะมันเจอทุกแมป
ถ้าผมทุบกล่องแล้วไปเป็นตัวช่วยได้ไหมเนี่ย
หล่น ไม่
แป๊บนึงนะ3บล็อก ทำไมผมไม่ขึ้นเนี่ยแล้วใครปาหิมะไว้เนี่ย
อ่ะ หิมะหมดแล้ว เล่นหมดแล้ว จื้อ
เอ้า
เบรก เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้เลย
เลย ความหวังหนึ่งเดียวของเรา
เอาอีกแล้ว
<laughs> อย่าตกนะอย่าตกนะ
ไอ้เจ้าสุดท้ายจะตก
เยี่ยม เอา ทำไมกดไปจังเนี่ย
ว้าว จบแล้วอ่ะ
อะ
แล้วเขามีไอเนี้ยให้อ่ะ
จบแล้ว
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 เขามีไอเนี้ยให้
ไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้
เอากัน TNT นี่หว่าลืม เถอะเอ้ยอดเลย
โอ้แมป ไม่ใช่ว่าจะไม่ยาวนะครับเนี่ยโอ้โห
สั้นมากอ่ะ
สั้นได้ใจความแต่ผมก็โดดไม่ได้สักที
แป๊บหนึ่งน้ำมันบัก ไทม์เดย์
ครับ นะ แมปก็คงจะประมาณนี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก่อนจบ <laughs> เฮ้ย
ไม่ใช่ก่อนไปทำอย่างนี้ดีกว่า
เราจะจบ ทำยังไง
อย่างนี้ไง
เฮ้ ยเฮ้ย
อย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
อย่า
เฮ้ยเสียงเขา